สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานสวัสดีแม่แม่ FC นะครับและขอสวัสดีแม่แม่ FC ตลอดจนพ่อพี่น้องทางแฟนเพจเฟซบุ๊กฮอยดินถิ่นอีสานครับ
สวัสดีครับเทพประมวลแฟนเพจครับผม
สวัสดีครับ
บ่าวโจโคกสีครับ
สวัสดีครับบอบอยครับ
มื้อนี้นะครับบ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโจบ่าวม่วนนะครับพากันมาเลาะเบิ่งหน่อไม้นะครับหน่อไม้ไผ่ป่าช่วงฤดูตอนนี้ก็กำลังขึ้นเหี่ยวครับพี่น้อง หน่อนางดินก็สิก็คงมีแต่ก็สิบ่หลายนะครับ ขอบุญขอบคุณแห่งเอื้อแห่งใจที่กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์สำหรับพี่น้องเม่นมานะครับทาง แฟนเพจเฟซบุ๊กนะครับ บ่าวดินเห็นเบอร์ทุกๆคอมเมนต์เด้อครับสิขอค่อยๆทยอยตอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกหลานครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าสิได้บ่ครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ไป
เอ้าเขาเจ้าก็เฮ็ดโลงหลอบสองฝั่งสองอันซ้อนกันแบบนี้
เอ้า
ไปทางไหนนี่
แล้วก็สิว่าไปนำกันนี่บ่ ไปขวาเขาก็ไปขวาก็ได้ ข้ามน้ำหาหน่อไม้ครับพี่น้องบรรยากาศฝนตกลินตอนเช้าๆครับ
เอาหน้ามัน
ก็ไหล ไป อ้าว
หอดตาหน่อไม้ คนต่อไป
ไปซ้ายหรือไปขวา
ขวา
ไป ไปทางซ้ายไปซ้าย เห็นเดี๋ยวยศท้ายเอาบันได
โอ้มีบันไดพร้อม มีบันไดด้วยพร้อม โอ้ยเดี๋ยวนอนนุ่มบักไงนึงนี่
เหมือนมีคนมาหาแล้วอ่ะ
นี่
ไหน
นั่นพ่นปลายขึ้นนั่น นั่นน่ะ เห็นนี่บ่ ก็บ่ใหญ่หรอกแต่ว่ามันก็คือจะปลายอุปุอยู่ห้องแคบเบิ่งกันนะ
งามอยู่
นอแรกแหกมัน ปาด ปาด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  ขาวจุนพูนพี่น้อง โอ้ย ปืด
โอ้ขาวจั๊วะเลย
สวยงามมากเลยครับ
กลับเลย
โอ้ ขาวงามดีๆพี่น้อง นี่ครับ นี่ หน่อไม้ โดนฝนใหม่ๆ สดนะครับ นี่ครับ ถมพี่น้องถม โจ หน่อไม้เอียงนี่
งาม
ออกไปใส่แล้วนี่
เขาไปหาเอาคนแล้ว เขาไปหา ต้นแม่
นั่งดินพี่น้องครับ น่ะ ขาวๆอวบเลยพี่น้องครับ โอ้สวยๆเลยครับ นอนนี่พี่น้อง นอนงามอยู่พี่น้องครับ สวยอยู่ครับ
ว้าว ขุนนอนหนึ่ง สีกระโดอยู่ สองนอกัน
สวยๆเลยครับ ถมพี่น้องถม ครับพี่น้อง นอนนี่สิออกไปใส่อะไร มันกระแดงวะนี่ ว้ายกระแดง สวยเลยครับ ครับ โอ้หน่อไม้ยังครับสีชมพู ต้องต้อง
ปาดสวยงาม
ครับ โอ้หน่อเหี่ยวไงครับพี่น้อง ครับ หน่อเผาครับ
หอยนะนี่ หอยที่ยังไม่ตายนะนี่
เคลียร์มันออก ลูกหอยเดีย สองหนอเรียงกันเลยครับ สองหนอเรียงกันเลยใหญ่กับน้องครับ ปาดพุดเลย โอ้ยหนอสวยๆเลยครับ อีกหนอนึงครับ อันนี้สีสวยป่ะล่ะพี่น้อง สวยเสร็จเพนไง ใส่ซ้ำได้ก็เอาซ้ำนั่นเนาะ นี่ มันค่าใหม่เฮ็ดจังได นี่ครับ โอ้เนาะ งามดีเนาะ ซับแล้วก็ก้มพี่น้อง
น้ำกอตา
จะมาก้มน้ำสิกอตา ตากะสิบอดกะสิบ่ได้หาหน่อไม้ ครับ แล้วผมลงไป ครับผม นี่จันบ่
รอดอกตัวนี้
โอ้ย
มาแล้ว
เธอยังเจ้ามา บ่าวดินกับบ่าวโจกับสีคามครับ ขามมาอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องครับ ฝนริน บ่าวบอยกับบ่าวม่วนกับไปก็
นี่ยังมาสิ ไปยังสีแบบต้องอ่อนขึ้น ขากลับเอา
นี่บรรยากาศริมเซนะครับ อากาศริมเซริมห้วย น้ำไหลพี่น้อง ไหลเย็นสบาย ครับ มีบาดินกระสยางขึ้นไปนี่ครับ ครับ เขียวๆนี่เฮ็ดน้ำมันส้มครับ สวยงามครับ ครับ ปาด
หวี
ลงกลางกอสัม
งาน
เอานอนออกมาก่อนวะโจ ขออนุญาตบาดคำเด้อปูญาเด้อ นอใหญ่บ่ ว้าวนอบางใหญ่เลยครับ หน่อไม้เหี่ยวครับ ใส่บ่บ่โจ หน่อใหญ่บ่โอ้หน่องามงามพี่น้อง สวยๆเลยครับ กะลิ้นยุ่งกะหลายหินกะหลายครับพี่น้องครับ อ้าว ไปเผาครับ ครับผม บาดคำเด้อกินมาเถอะ โอ้พี่น้อง มันจะได้ไม่ไงสิครับ พี่น้องคนบ่เห็นครับเป็นจุ้งไว้ให้ สีกลมกลืน ครับ ป้า คุณอะ ไงเลยครับ ให้ เกือบซ้ำแขนครับ ได้ละเสียง โอ้ยคุณ ซุปมันอันใหญ่ๆยาวๆแล้วเขาเจ้าหักเอาละ ห้างว่านนี่สิ ครับผม
เอาป้องไปทำหน่อส้มด้วย
ใหญ่กะใหญ่คักใหญ่แน่ งามอยู่นะบ่าวโจนะ โอ้งาม โอ้สวยๆเลยครับ ย่างไปเรื่อยครับ สวยๆครับ
อ่อนๆนี่หน่อไม้ถุง
ครับ ไปเนาะ
โอ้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  เอาโอ้ย ประทุษร้าย บั้งไฟแสนบ่ บั้งไฟอัน
ไม่เมิน
เพิ่นอันยิ่งมาแล้วมันตกเทิงก่อไผ่บ่
อันนั้นจะไปเอาได้อยู่บ่
บ่ได้ดอก
กลางไปเลย
ให้เพิ่นขึ้นซะสะก่อน
เนาะ
เอาแต่โนทั้งหนาเจ้าน่ะ
ลูกหลานมาขออยากขอกินเด้อปู่ย่าเด้อ ไม่แก่ตาทิพย์
เอาลงมาบัดนี้
มันกระแดง
เอาโลด
เอาโหลดเหรอ
มันเห็ดน่ะมันเอาได้อยู่ มันใส่เอาไว้เห็ดถุงได้ อ่ะ
อะไรวะ
บั้งไฟหมื่น
หน่อไม้ใหญ่ครับพี่น้องครับ
อีกหน่อนึง ฟ้าคุณ ได้ไหมหน่อนั้น
นี่บ่ ไม่จะเอาได้บ่ล่ะตัวนี้
เคลียร์พื้นที่ให้มันไหลลงมาก่อน อู้ มันมีอัน
คืออย่าง
น้ำอันนี้หลาย ได้อยู่ได้อยู่ ปุ๊บน่ะ
ปู่ย่าเพิ่นเมตตาอยู่ดอก คล้ายๆอยู่บ่นี่
ได้ได้ เอา หน่อที่สอง ในช่วงหัวเจ้านะ เอา เอาเอา <laughs> ปุ่มมาแล้ว โอ้วิธีอีกแบบใหม่ สั่นเอาเลย
กันเท่านั้นแล้ว
เพิ่นอ่อนแห้ง
มาพี่น้องเบิ้ง เบิ่งครับ
สอง สามหนออีกหนอนึงเอาขึ้นบ่ได้ อ่ะจังคอน
หน่อไม้ยักษ์ ไผ่ป่ายักษ์ดินอุดมสมบูรณ์ครับสถานที่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ เกิดไผ่ป่าใหญ่ คุณนะพี่น้อง บ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดา ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา คุณนะ หนอใหญ่บ่ใหญ่พุ่นล่ะบ่าวโจยกให้เพิ่นเบิ่งแหน่ โอ้ยคุณนะ กำกับบ่ห่มครับ เอาใส่ยามเลยบาโจ นะ ให้มันเหลือบ่องมันตันไว้นะเออจังซั่นล่ะ เฮ้ยพี่น้อง มาใหญ่แท้ นั่นละ ถุงยามเอามาใส่
บ้องเราหายไปไหน
บ่แม่น เออนั่นน่ะ หนอใหญ่อีหลีพี่น้องครับ เจ้าปู่เจ้าย่าเพิ่นเมตตาสงสารให้ได้พ้อ โอ้ เพิ่นมาเลี้ยงอุ้มใส่กันเหมือนกันนะบ่าวโจ โอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง พวกนี้หนอเพิ่น หนอแบบใหญ่เผาเคียนสุบแสบครับพี่น้องครับ เอาใส่ถุงบ่าวโจใส่ถุงยามเฮาล่ะ เอาไปหลายมันก็ แบกนี่บ่ไหว มันใหญ่พี่น้อง
ตัดปลายออกเนาะ
เอาใส่เอาไปจังซั่นซะก่อนมันจะงาม จังเอาไปตัดก่อน เอาไปฟังผุนเอาเนาะเบิ่งสุดนี่กับเมียเนาะ พี่น้องครับ เอาจุดถือไปก่อน ครับไปดูน้ำกันครับ ก่อนอยู่บ่าวโจ นี่ครับ เอาภาษาไทยครับ น้องงามอยู่เนาะบ่าวโจ
แต่ว่ามันเป็นที่อายุข้างนอก เออ
ครับผม ไปต้มเนาะ ครับ บริเวณป่าหน่อไม้ อึมครึม มืดครึมฟ้าครึมฝนนะครับ เดี๋ยวบ่าวดินบ่าวโจก็สิย่างไปหาลัดกันครับบ่าวบอยครับ หาแถวนี้อีกก่อนครับพี่น้องก็ถือว่าได้ครับมื้อนี้ เสียงอึ่งกับห้องอึ่งอ่างอึ่งอ่าง อึ่ง อึ่งห้องกลางเว้น อึ่งอ่างอึ่งอ่าง ก้อนนี้ว่ามีว่าอยู่นอน เอาเหี่ยวว่าขึ้นหรอ ผมก่อน นัก
แต่อ่อนอยู่แม่นบ่
อ่อน โอ้ย มันเป็นหน่อไม้ไปทางคุณเขาจะเอาหญ้า
ว้าว ปาด
ไม่จังไหนนอน นอนพี่น้อง ขาเย็นเอาอย่างนั้น เต้ามันบ่
โอ้ย เป็นกอดไว้ก่อน มันก็เลยงาม
ไปจังไหนล่ะ เต้าบ่ ครับอ้วนอยู่ อวบอยู่ครับ เฮ้ย
น้องงามๆครับ
คุณนะ อลังการ
พี่น้องมีแต่หน่อใหญ่ๆ คลิปนี้ก็ขอไว้สำหรับสักก่อนเลยครับผมพี่น้องคร
ว่าไงนะ
โอ้ย
ับ ขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมและ
ละโล
อลังการมากเลยครับ
เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับบาวบอดีดีอีสานพี่
ครับผมผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโจบ่าวม่วนครับ
โอ้
พุ่นหน่อไม้บ่าวดินพี่ปีนเอาครับ
ย
พุ่นนะวืด
เอ้ย แดงใจวาย
อ๋อบักใหญ่หน่อเผาได้นี่
เขาอะไรบ่แม่นหน่อยๆได้พี่น้อง
ครับ มีแต่เนื้อล้วนๆพี่น้อง
หานอ
เพราะว่าอันนั้นก็สิว่าบ่ได้หน่อยๆเพราะว่าอันเพิ่นบ่ค่อยมีโกนเนาะ
นอ แม่
เพิ่นบ่เป็นโกน
เนื้อเพิ่นหนาหนาอยู่ครับ
นอหนึ่งอันซัวบ่ได้สั้นเอาเด้
บักใหญ่กว่านี้ปีนบ่ได้
หาโนหกโนเจ็ดโน
บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานขอบบุญขอบคุณแม่แม่
กิโล
FC เด้
ขอบคุณ
อ
ผู้สนับสนุนด้วยนี่
ขอบคุณแม่แม่ FC พ่อแม่พี่น้องทางแฟนเพจฮอยดินถิ่นอีสานนะครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน
ปุ๋ยเคมีปุ๋ยไข่มุก
บ่าวชัยประมวลแฟนเพจด้วยครับฝากไว้น้ำแน่ครับนี่น้องม่วนครับเพจใหม่
ครับ ครับผมเฮ็ดเพจใหม่ครับผมฝากน้ำด้วยครับผม
คนติดตามเท่าใดแล้ว
ไข่มุก
17แล้วครับผม 17คนครับมื้อนี้ 17
<laughs> คนติดตามที่ 7คนครับ
เอา 17,000มาแม่นบ่
17
เอา
ขั้นมัน
7ฝากไว้น้ำพีน้ำนองเด้อขอบบุญขอบคุณความห่วงใยขอบคุณความฮักความแพงจากแม่แม่ FC ทาง
17 ล้าน
7ล้านคนแล้วครับ
บ้าน ขอบคุณพี่น้องเอื้อยอายแซ่ยิ่งน้องนงที่พิสูจน์ชีวิตทางต่างแดน
เจ้าคือเบิ่งแต่อัน ปลายมันยังขาวๆอยู่เห็นไหม มันบ่ทันได้โพดินนี่
เป็นกำลังจิตกำลังใจให้ลูกหลานับ้านฮอยดินด้วยดีเสมอมาเมื่อนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับผลสิมาแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ม นเป็นสดๆขึ้นมา สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พบกันไหมจ้า
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีปุ๋ย
ฝากลูกฝากหลานเนี่ยเด้อซอยเสียซอยแซ่ซอยสนับสนุนนะครับ
เพิ่นบ่ให้พระบาทดอกพี่น้องปิดไว้ก่อน
<laughs> สวัสดีครับ
<laughs>